แซบสาระ อุปกรณ์การเล่น FlowRider มี สอง แบบด้วยกันคือ bodyboard และ flowboard bodyboard เหมาะสำหรับผู้หัดเล่น เพราะเป็นบอร์ดขนาดใหญ่ ผู้เล่นสามารถนอนราบไปบนบอร์ด เพื่อเรียนรู้ความแรงของน้ำ การบังคับทิศทางซ้ายหรือขวา ขึ้นหรือลง และการถ่ายเทน้ำหนักครับ flowboard แผ่นคล้ายกับสโนว์บอร์ดหรือสเก็ตบอร์ด โดยผู้เล่นจะต้องยืนเล่น ใช้ทักษะการทรงตัว โดยช่วงแรกจะมีเชือกให้จับเพื่อเรียนรู้เรื่องการถ่ายเทน้ำหนัก จะได้ยืนทรงตัวได้นั่นเองครับ สิ่งสำคัญการเล่น FlowRider ผู้เล่นต้องถอดเครื่องประดับทุกชิ้นออกจากร่างกาย รวมถึงชุดที่สวมใส่จะต้องไม่มีส่วนประกอบของโลหะ เช่น กระดุม ซิป เพราะเมื่อล้มแล้ว เครื่องประดับจะไม่บาดตัวผู้เล่น หรือทำให้อุปกรณ์เสียหายนั่นเองครับ
North to south. Empty. Running on. Bravado, as if to say, as if to say, as if to say, who doesn't like chocolate? He's born a lie, he'll die a lie. Some things will never be different. Stop me. Samantha, there's a time and there's a place. So James Dean, so Blue Jeans.
ไปฉกตัวมาเลยคุณผู้ชมคะสำหรับแชมป์แห่งประเทศไทยนะคะ ในกีฬา Flowrider สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องสูงเพิ่งเล่นเมื่อกี้โหแบบยืนแบบพลิ้วมากเลยอะถามก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยเคยเล่นมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเล่นเลย
ครับผม
ก่อนหน้านี้เล่น wakeboard หรือว่าเล่นสโนว์บอร์ดอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อไม่ได้เล่นอะไรเลยครับ
ไม่ได้เล่นเลย
ครับผม
แล้วอยู่ดีๆทำไมถึงมาเลือกเอ่อ FlowRider อะคะ
ผมอยากเล่นกีฬา extreme มานานแล้วมากแล้วครับ แล้วก็ได้มาเจอกีฬานี้พอดีครับ
อ่า ค่ะ ก็เลยลองเล่นเลย
ก็เลยใช่ครับ แล้วก็เลยชอบ
พี่อมถามหน่อยว่า FlowRider เนี่ยมันยากไหม
อ๋อ ก็ถ้ามาฝึกบ่อยๆก็ไม่ยากครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ
อืม
แต่ว่าถ้าแบบนานๆมาทีก็จะใช้เวลาหน่อยครับ
เวลายืนอ่ะ กว่าจะยืนได้ยากไหมอ่ะ
ก็ประมาณ ประมาณห้าชั่วโมงได้ครับ ถึงจะแบบถึงจะยืนคล่องครับ
ห้า ก็แรกๆก็ต้องล้มก่อนนะเนอะ
ใช่ครับ
ล้มไปล้มมาล้มไปล้มมาก็ห้าชั่วโมงถึงยืนได้
ใช่ครับ
แล้วอยู่ดีๆไปไงมาไงถึงไปแบบแข่งเลยอ่ะ
อ๋อ ก็พอดีผมซ้อมซ้อมเสร็จแล้วที่นี่มีจัดแข่งพอดีครับ
อ๋อ
ครับผม
เชิญชวนคุณผู้ชมแล้วกันสำหรับกีฬา Flowrider ให้มาเล่นกัน
ใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่นได้ครับ ไม่ยากมากครับ ได้ออกกำลังกายในตัวด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
North to south. Anti running on. Bravado, as if to say, as if to say, as if to say, who doesn't like chocolate? He's more alive than die. Some things will never
โอ้ยสบายถ้านอนเงี้ยสบาย
Some America, there's a time and there's a place.
It was taking too long, high five Hong Kong, whoa, I should've come from the well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom boom, Shanghai, whoa, I should've come from the well. I was saying goodbye, I was saying goodbye. It feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong. Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki, I see. I don't want, I don't want, I don't wanna be in.
มันได้อยู่แล้ว
I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki.
พิธีกรคู่โปรมากไม่มีล้มเชื่อเดี๋ยวไม่ล้มแน่นอนนี่เขายืนเลยไหมนี่นี่ทรงตัวเก่งเล็กน้อยเก่งเล็กน้อย ไปเลยไปเลยไปเลย
It was taking too long, high five Hong Kong, whoa, I should've come from the well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom boom, Shanghai, whoa, I should've come from the well. I was saying Goodbye, I was saying goodbye. It feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong. Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki.
โอ้โห สุดยอดเลยอะ
สุดยอดไม่น่าเชื่อว่าเล่นครั้งแรก
เอ่ออยากจะ
ใช่
กินน้ำไหลอึกเหมือนกันนะกับพี่ม่อนเนี่ย
พี่ม่อนเป็นไงพี่ม่อน
โอ้แล้วบอกว่าเก่งเหลือเกินแชมป์ประเทศไทยทุยทุยทุย
เออ
ไม่จริงๆแล้วแขกรับเชิญมา
อ่
ครับ
หล่ออย่างนี้เท่อย่างนี้เราต้องมีการอ่อยให้น้องเขา
า เออ ถามน้องแท็กดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเล่นเราสนุกไหม
ครับ คืออยากจะบอกว่าไอ้ตรงไอ้ไอ้ตัวที่มันยืนน่ะ
ครับ
ไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยยืนได้แต่เวลาที่บอร์ดเวลาเรานอนเออเราเล่นท่าได้
อ๋อเวลานอนใช่ไหม
ใช่ใช่เราสามารถเล่นท่าได้
อันนี้เป็นท่า basic นะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้ามีท่าอันนี้ท่าท่านอนนะยากกว่านะ
จริงเหรอ
ใช่กับการกลับพุงกับตัวนะท่านอนยาก
อ๋
เมื่อกี้เขาทำท่า
กว่า
อ
ด้วยชื่อท่าว่าหนอนกิ้งตัวครับ
เออ
จ้าคนเก่งคนเก่
เก่งมาก
ง โอ้ยลูก
ก็ยังดีก็ได้อยู่
กิ้งเป็นลูกขนุนเลย
เออ
<laughs> เมื่อสักครู่นี้ถามโปรเขาเขาบอกว่าถ้าเวลาจริงๆแล้วเราจะยืนได้เนี่ยมันต้องจับจุดครับใช่ไหมใช่
อ่ะ
ครับผม
ไหมครับแน็กต้องจับจุดดีๆถ้าสมมติว่าจับจุดได้ปุ๊บมันสามารถที่จะทำท่าได้ตลอด
ใช่
แล้วรู้สึกถึงการแบบว่าได้ ออกกำลังกายในส่วนไหนบ้าง
เอ่อนั้นทุกส่วนครับมันเก่งทุกส่วน
ทุกส่วน ใช่ไหม
มันเก่งทุกส่วน
เก่ง
เออ
จริง
เก่ง
เก่งทุกสัดส่วน
เออ และสำหรับเออเล่นเล่นครั้งนี้คิดว่าครั้งต่อไปถ้าเราไม่ได้มาถ่ายรายการนี้จะจะมาเล่นไหมฮะ
ครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็มาครับ
ก็มาเหมือนกัน
เพราะว่าคนเล่นเนี่ยก็คนกันเองทั้งนั้นพูดคุยกันพบปะกันครับ
เฮ้ยแต่โอ้โหเขาแบบเป็นกันเองกันมากเลยนะ
แต่ว่าดูท่าทางจะสนุกมากเลยเนาะเดี๋ยวมีโอกาสพี่มาเล่นด้วย
ใช่ครับ ใช่วันหนึ่งเผื่อเจอผมลิขิตไง
ขนาดฝนตก ผมลิขิต
อะ
อ่า
บันดาลชักผ่
อะไรนะ
อ่า
าน
ค่อยๆชักค่อยๆผ่านนะ
แต่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ถามโปรเขาเหมือนกันนะว่าไอ้ท่านอนหรือท่านั่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทำยากกว่าท่ายืนนี่เขาบอกอย่างนี้
คะ
ครับ
ท่านอนกับท่านั่ง
ไม่น่าเชื่อ
อืม
ขนาดทำยากกว่าแท็กยังทำได้โอ้โหสุดยอดมาก
ไม่แต่น้องแท้ทำพี่แบบถ่ายรูปเก็บไว้เดี๋ยวส่งให้เลยเออลงอินสตาแกรมเลยนะ
ครับผม ใช่ท่ายากๆนะ
แบบนอนผิวเลยอะ
ท่า
ท่าที่แบบม้วน
เล่นท่ายากไอ้ท่ายากนี่คือล้มไงอันนี้คือท่ายาก
สบาย
ก็ safety เนาะ
safety ครับผมคือเวลาเราล้มอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แข็งนะมันนุ่ม
ไม่เจ็บเลย มันนุ่ม
มันนุ่มครับมันนุ่มจริงๆ
มันนุ่มใช่ใช่แล้วก็ถ้าล้มอย่างถูกวิธีเนี่ยล้มยังไงนะครับแท็กครับ
อ๋อ
เก็บของของ
เก็บคองอเข่า
เก็บคองอเข่า
แต่ว่าเราไม่ได้เก็บของของมันก็ไหลของมัน
เราไปอย่างนี้ตลอดเลย
ไม่ทันไม่ทัน
ใช่ครับ
เออนะครับก็ปลอดภัยแน่นอนนะฮะแท็กครับสุดท้ายเดี๋ยวเชิญชวนดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ให้กับสำหรับผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาอยากจะมาเล่นกีฬาแบบเรากันบ้าง
ก็ ใครที่อยากจะมานะครับผมถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยลงสถานีพร้อมพงษ์ครับ
เฮ้ยรู้ลึกขนาดนี้เลยอ่ะ
ครับ เฮ้ยรู้ลึกเลยอะ
นี่เพราะผมมานั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ต่อมอเตอร์ไซค์มาบอกว่าเนี่ยผมอยากมาเล่นเล่นบอร์ดเล่นเซิร์ฟอะไรก็เขาก็รู้แล้วครับผม
เออ โอ้โห
มา
อ่
มอเตอร์ไซค์
เลย
ครับผม
า
ง่ายๆง่ายๆง่ายๆแล้วก็สำหรับคนทางบ้านนี่แหละครับฝากเรื่องของกีฬานิดนึง
ง่ายๆครับ ใช่ครับ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ห้าให้ห้าให้
ห้าให้ห้าให้
แล้วก็อยากจะฝากหนึ่งก็ชั่วโมงละประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
อ๋อก็ไม่แพงด้วย
ไม่ไม่แพงครับแล้วเขาบอกว่าเขามีเป็นช่วงด้วยนะเขาเป็นช่วงเป็นช่วงเวลาครับผมเหมือนเหมือนเวลาพี่เข้าโรงแรมมันเป็นช่วงเวลาไง
เออ อ๋อ ค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกัน ว้าย
ครับผมเช้า
ฮะ
เข้าไป
กลางวันเย็น
อ่า
ไม่ได้มีแค่นี้คุณผู้ชม
ครับผม
ครับ
เรามีเขาเรียกว่าเป็นลีลาสุดแซ่บประจำสัปดาห์ในวันนี้เป็นรางวัลให้ด้วย
อ๋อเป็นรางวัลมีรางวัลด้วย
อ๋อ
มีกรรมการเขาตัดสินกันแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแบบลีลาทั้งคู่แล้ว
ก็อย่างที่บอกว่าเรามา fighting กันว่ายังไง
เรา ใช่ระหว่างน้องแท็กแล้วก็น้องม่อน
ใครกิ้งสวยกว่ากัน
แน่นอน แน่นอนแน่นอนผมยังไงผมลีลาเมื่อสักครู่นี้
เออ
ครับ
ไม่ใช่ท่านะฮะ
คิดว่าได้ไหมคิดว่าได้มา
ท่าดีแต่ทีแบบเหลวมากเมื่อสักครู่นี้
น้องแท็กอะเป็นไงบ้างลีลาเรารู้สึกว่าเอ้ยลีลาเป็นไงบ้าง
ก็ก็ก็พอไหวครับพี่พอไหวครับ
เน่ แต่ตอนนี้
ขี้คุยนะฮะขี้คุยฮะ
เราใช่ไหม
ผมครับ
ประกาศเลยดีกว่าสำหรับลีลาแซ่บที่สุดประจำสัปดาห์ของกีฬา
ครับ
Flowrider ได้แก่
ได้แก่ ได้แก่
ได้อะ
ได้แก่
เออแล้วแต่นะพี่สองคนครับโอ้เลยครับ
น้องแท็กเย้
ขอบคุณมากครับขอแสดงความดีใจด้วย
เชิญถ้วยรางวัล
ขอบคุณที่อ่อยให้ผมครับพี่
ขอเชิญ ว้าย
ขอบคุณที่อ่อยให้ผมครับ
เชิญถ้วยรางวัลด้วยค่ะเชิญถ้วยรางวัลมีสาวสวยเน
เอ่อ่เอ่อพี่พี่ทั้งหลายครับ
เออ
ผมผมไม่เอาได้ป่ะ
อ่าแป๊บนึงฮะอันนี้รายการคนอวดผีป่ะครับ
มอบมอบ
เอ่อ
อ่ามอบให้เลยครับผมคุณแท็กครับอ่
มอบ มอบเลยมอบเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
า
มอบ
นี
ขอบคุณครับ
เลยเอ
่
เอาเวเวลาอายอายยังไงนะเวลาอาย
๊ อายอายหน่อยพี่อายโอ๊ย
ไอไอ
น่ากลัวมาก
เอ่อ
มาเป็นช่อแคบมะละกาเลย
ว้าย อันนี้เป็นคู่แข่งของใบเตยครับ
ครับผม
แต่อะไรไป
ชื่อใบหนาดอาสยองครับ ในไอซิไอโอ
เอ้ย้
ย
มาไปไปเถอะพี่
ไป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 
ไป
ผมบอกตรงตอนนี้ไวอาก้าเอาไม่อยู่อ่ะจริงๆ
แล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมาก เอาอย่างนี้น้องแท็กฝากผลงานดีกว่าสุดท้าย
ครับ
จ้า
แล้ว
ก็ตอนนี้นะครับก็มีพิธีกร
ค่ะ
ช่วงล่าท้าผีครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครกับหนังตามมาเรื่อยๆครับแล้วก็ตอนนี้รอพี่สาวผมเปิดละครอยู่ครับ
ครับ ครับ นะ
รอเป็นผู้จัดอยู่แล้วแล้วเราก็จะได้มาเล่นกันครับ
นี
นั่นยังไงนะครับ
ผม
่นะคะ
อันนี้คือผลงานล่าสัตว์เลยใช่ไหมครับ
ล่าสุดครับผม
ล่าสุดค่ะ
เหนื่อยไหมเล่นมุกไปจนมันเหนื่อยไหม
ที่สุดน่ะที่สุดมากๆเลยอ่ะเออเหนื่อยมากอ่ะวันนี้
เหนื่อยไหม เหนื่อยเนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่ละกันโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแท็ค
ครับ
ภรัณยูมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับผมมากครับ
ขอบคุณครับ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 
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม Four House Bangkok นะครับผมที่สถานที่เจ๋งๆอย่างนี้อย่าลืมนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ
ครับผม
ไม่
ฮะแล้วก็ไม่แพงด้วยไม่แพงด้วย
ไม่แพงโอ้
ครับผม
นะครับผมแล้วก็สมัครสมาชิกเขามี member ด้วยนะ
แน่นะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้านะคะแขกรับเชิญจะเป็นใครเราจะมาเล่นกีฬาประเภทไหนต้องคอยติดตามชมกันในรายการสปอร์ตแซ่บ
ครับ จ้า สปอร์ตแซ่บชั่วชั่วชั่ว
แน่ที่นี่เวลาเดิมลาไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยทำไมทำแรงอ่ะ
ท่ายากสุดเลยครับอาจารย์
ท่ายากสุด
กระโดดไหม ตีลังกา
ก็เป็นเหมือนสไตล์ประมาณกระโดดแล้ว
มีชื่อไหม
ใช้เท้าเตะบอร์ด
หมุน
มีชื่อไหม
หกเก้า
เอ่อสามร้อยหกสิบ flip อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ชื่ออาจารย์มีชื่อไหม
ว้าย
อ๋อ
หกเก้า
นี่ครับ
เอ่อ
ไม่ใช่แล้ว
ชื่อท่า
อาจารย์ผมว่าเคลียร์กับมันเอง
อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เลยแล้วแต่
ผมผม ผมผมอยู่ข้างนี้ดีกว่า เอาพี่พี่เดี๋ยวจัดการเองเหรอจัดเคลียร์กันเอง
I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki.